To you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid,
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอ
folk of this town have come out in their droves for this match.
นำท่านผู้ชมเข้าสู่การ จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่างเวสต์ แฮม ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับ การมาเยือนของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town,
ก่อนที่จะไป รับชมคลิปกันรบกวน
and uh, the buses are being packed, double-decker buses are lining up outside, coaches
เพื่อนทุกคนกด ไลค์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไป ด้วยนะครับผม
are carrying thousands of away supporters here too.
สำหรับ การแข่งขันจริงของคู่นี้ครับ ก็จะเตะ
So all of it adds up to make a
กันในวันจันทร์ที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
terrific and crackling atmosphere. The match, I think, will be promising.
เวลา เที่ยงคืนสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับ หรือคืนวันอาทิตย์นั่นเองครับ ใน ส่วนของ
This place simply a monument to the game.
สถิติการเจอกันของ ทั้งสองทีมห้า นัดหลังสุด เนี่ย
So much prestige, so much pride,
เป็นทางด้าน ลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ สี่ เสมอ หนึ่งครับ
wherever football is played.
แล้วก็ นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เพิ่งเสมอกันมาครับ สองประตูต่อสอง ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับ รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
Fortune game this between two very high-quality sides.
คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Action for everybody here. Oh, get ready for some high-grade football, Peter. Two strong teams, as you say,
นะครับ ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกน้ำเล่น
wonderful individual talent,
จะเป็นทางด้าน
and we have every right to anticipate some
เจ้าบ้าน ครับเวสต์แฮมชุดสี
really entertaining football.
เลือดหมูจะบุกจาก
As to whether we'll see a high-scoring contest, that's a little harder to predict.
ซ้ายไปขวาก่อน
I'm not complaining, though, because
คิวแมน ย้อนคืนกันมา
there are good players everywhere you look around this surface.
แอนติโนตรงนี้ไม่ผ่านเวอร์จิลฟานได
It's a fine start, I'd say.
สโบสไลเล่นกันทางด้านไลแอนเกอร์เฟนแบก
Got on the way here pretty promptly.
เทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับไหลมากาเฟนแบก
Which player is best equipped for this game?
ฝากมาตรงกลางครับแม็กคาลิสเตอร์
Jarrod Bowen's rise to the top, Peter, is a
ซูเปอร์สไลหยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้รุยดีอาร์ตมงชงมา
this real tale of struggles with failed trials.
แอนดูรูสัน แล้วยกเข้าในจังหวะนี้แล้วโมซาได้ได้ซัดตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้ขึ้นนำไวเลยครับลิเวอร์พูลจังหวะ
It's hardly a surprise, is it?
สับไกลครั้งแรกครับ
That's what we're here for, a player
เป็นประตูเลยครับหก นาทีเท่านั้นครับ
with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times. Yet, yet another example.
ผู้บอลของโมซาร่าครับ
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball back in front.
โอ้ได้นับหนึ่งไว เลยครับลิเวอร์พูลไม่ถึงหก นาทีครับ
They really commit forward in numbers too.
บอล สาดยาวขึ้นหน้ามาดีอาร์ตตรงนี้
That is all very well drilled.
เคลียร์มาไม่ดีแอนดูเบอร์สันยกเข้าในให้โมซาร่าแล้วพลิกยิงตรงนี้โอ้โห รอเป้าแบบนี้ก็ไม่พลาดครับ นี่ครับบอลจากแอนดูเบอร์สันครับจ่ายยัดเข้าในให้ตรงกลางแล้วโมซาร่า ยิงด้วยขวาเสียบมุมเข้าไป นับหนึ่งนะครับลิเวอร์พูล
I doubt very much that this was in the script.
ลูคัสปาเกต้าย้อนคืนกลับมา
Up towards the front line.
ตาดิโบให้มา
Gomez
ไม่ถึงแอนโตนิโออีกครับเล่น
himself well and cuts it out.
ไม่ได้ แอนดูเบอร์สันออกซ้ายมา
McAllister.
ไรอันกาเฟนแบก เชื่อมกับแมกกาลิสเตอร์
Robertson.
แอนดูโรเบอร์สัน โรเบอร์สัน เปิดเปลี่ยนแกนมาครับไรอันกาเฟนแบก
Gravenberch.
กาเฟนแบกให้มาตรงกลาง
Szoboszlai.
สบอตราย ออกซ้ายมาที่แอนดูเรสันอีกครั้ง แอนดูสันหนีโบเว่นได้ฝากมาตรงกลางโซบอสราย
Diaz.
ดีอาร์จะเหลือยตรงนี้ไม่ผ่านซูเช็คนะครับแล้วจะเป็นบอลสวนเวสต์ แฮม
Soucek tries to get it forward quickly.
แต่ก็ไปเร็วไม่ได้เหมือนเดิมติดทางด้านเวอร์จิลฟันไดครับ
McAllister.
แม็กลิสเตอร์ให้มา
Now it's Diogo Jota.
เดียโก้โจต้าเชื่อมมาโมซาร่าปั่นตรงนี้ <laughs> บอล ฉลับแล้วจะตามไปเล่นบอลหลุดออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลอยู่ครับ
And the ball's come out! One.
คู่นี้ครับเดียโก้โจต้าฝากมาแล้วโมซาร่าซัดเลยบอลไปฉลับหลุดออกหลังไป เทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับหยอดเข้าในมา
Wan-Bissaka attempts a clearance.
<laughs> ยังเคลียร์ได้ บอลมาเข้าทางจอร์ดโบเว่นจะเล่นตรงนี้แอนดูเรสันยังไวพอครับ
Szoboszlai
เอา แล้วไปจ่ายเสียตรงนี้
just needed to be better than that, and he knows it.
ยังแก้คืน ได้อยู่ เวอร์จิลฟานไดให้มาทางด้านหลุยดีอาร์ตเล่นสั้นๆมาฟานไดแล้วซัดด้วยขวาเต็มข้อเลยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับยิง
Through butter!
มันจริงๆครับลูกนี้ครับทางด้านเวอร์จิลฟานไดครับ อูได้สะใจเลยครับทางด้าน ทีมเยือนครับ
Time and space aplenty, he was never going to miss.
หนีห่างเป็น สองประตูต่อศูนย์
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box.
นี่ครับ บอลตัดได้กลาง สนามครับย้อนคืน มา
Nobody sensed where the danger was lurking.
เวอร์จิลฟานไดเล่นชิงมาหลุยดีอาร์ตฝากมาแล้วฟานไดกดด้วยขวาโอ้โหเต็มข้อเลยครับ นี่ครับบอลจ่ายให้ของหลุยดีอาร์ตครับแล้วเวอร์จิลฟานไดแหวกซัดด้วยขวาครับ บอลพุ่งเสียบเสาลายขออภัยครับบอลพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับ
Liverpool take a two-goal lead.
ลูคัส ปาเกต้าให้มา
Should be comfortable from here on in.
ตัวดิโบ หยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้แอนโตนิโอเคลียร์
Only doubt is how many is coming.
เวอร์จิลฟานได ให้กับทางด้านอเล็กซิสแมกกาลิสเตอร์
Post
หยอดไปข้างหน้าไม่ถึงโมซาร่า
Good idea, just poorly executed.
เอเวอร์สันเอา แล้วติดโมซาร่าอยู่ครับโมเมดซาร่าแทงช่องนี้เดียโกโจตาแล้วซัดมุมแคบ <laughs> ยัง ชกทิ้งออกมาได้ครับ บอลไม่ไปไหน
Sophistication.
สวัสดิ์ราย ไม่ผ่านจอร์ดโบเว่นแต่ยังได้เป็นลูกฟาวครับลิเวอร์พูล เทนเอ็กซานเดอร์โนหยอดขึ้นหน้ามาดีอาร์ตยังมงเคลียร์ได้แอนโตนิโอ วนคืนกลับมาครับ วานบิซากา ยกโลยโลยมาข้างหน้าเวอร์จิลฟานไดตัดได้ สวรายให้มาตรงกลางหลุยดีอาร์ตแล้วเล่นชิงมาเดียโกโจต้าตรงนี้
Diaz.
<laughs> คิวแมนตัดได้
He's got rid of that.
แล้ว มงชงต่อมาติดทางด้านไดแอนกาเฟแบก
Salah.
แล้วโมซาร่ามีช่องซัดด้วยซ้ายตรงนี้ไม่ผ่านฟาเบสกี้ครับ
Denied brilliantly. Mohamed Salah is very Sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
และแอนโตนิโอจะ พยายามมงเสยจังหวะนี้ก็ยังดักไว้ได้ครับ ดิโก้โจต้าให้มาโมซาร่าซัดไก่โอ้โหฟาเบียสกี้ครับยัง
Mohamed
super save อยู่นะครับ
Save. The keeper really dug in his defence there.
จังหวะซัด ไก่ของทางด้าน โมเมดซาร่าครับ
A magnificent effort.
เทนอเล็กซานเดอร์อาโน จ่ายสั้นๆมาครับโมซาร่าเชื่อมมาแมคคาลิสเตอร์
It's been taken short.
เทนหยอดเข้าในโจต้าจะยิงตามนะ
Hit into the middle.
<laughs> ยังไม่ผ่านบล็อก โมซาร่ามงย้อนมาครับเทนอาโน เทนอเล็กซานเดอร์อาโน ดึงดึงแล้วเปิดเข้าในตรงนี้
So who's he picking out? That wasn't the greatest of balls.
ก็ไม่ถึงเลยครับยังได้ ออกไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูครับ เวอร์จิลฟานไดไหลออกซ้ายมา
Robertson
แอนดรูโรสัน
created one goal already.
โรเบอร์สัน ยกลอยลอยขึ้นหน้ามา
Robertson drives it forward. Kilman can get it clear.
แม็กลิสเตอร์ เอาแล้ว แล้วสุดท้ายยังเคลียร์ได้ อยู่ครับ
And once more they can't get through.
และแองเกอร์เฟนแบก ให้มาตรงกลาง โซวัตราย โซวัตรายเชื่อมมาทางด้านลุยดีอาร์ต
Diaz.
ลุยดีอาร์ตแหวกแหวกแล้วหนีได้ซูเชก แล้วเจอช่องไหมดีอาร์ตจะพยายามไปเองสุดท้ายเสร็จทางด้านปาเกต้าครับ
Soucek.
วันบิซาก้าฝากมาตรงกลาง ดาดิโบ
Todibo drives it towards the front.
ยกมาจะให้แอนโตนิโอยังเล่นได้จอร์ดเบเวน เชื่อมมาทางด้านปาเกต้า สูเชกหยอดขึ้นหน้ามา ตรงนี้โกเมก็
Well played, he saw that coming.
เก็บได้เลยครับ
McAllister.
สวัสดรายให้มาแม็กลิสเตอร์
Diaz.
ลุยดีอาร์ตออกซ้ายมาครับแอนดูโรสัน
Control here on the brink of half-time.
แอนดูโรสันวนวนแล้วให้มาครับโซบสลาย
Szoboszlai.
โซบสลายฝาก มาที่เดียโกโจตาปั่นตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกครับได้เป็นลูกเตะมุมอยู่ครับทางด้าน
Chance to and the finish! Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
ลิเวอร์พูล
Liverpool really putting a few chances together here. Taking one can only add to such good momentum now.
เทนอเล็กซานเดอร์โนครับหยอดเข้าในมาจังหวะนี้ วันบิซากาเคลียร์
It's a clearance
ได้
close of one.
บอลเป็นของอเล็กซิสแมกกาลิเตอร์ให้มา
Szoboszlai.
สโบสไล เล่นกันด้านลุยดีอาร์ครับออกซ้ายมาแอนดูโรสัน แอนดูโรสันฝากเข้าในและแองเกอร์เฟนแบก
Ball's loose, who's getting there?
แล้วแมกกาลิสเตอร์แทงต่อมาโซโบสไลโอ้โห
Szobosz, Szoboszlai!
อุซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับลูกนี้ครับ
Fantastic!
โอ้โหสวยจริงๆครับโซบอสไลครับ
Gem!
หนีอย่างเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูล
And the It is three! It is surely done!
โอ้ลูกนี้ยิงสวยจริงๆครับ
Oh my goodness, that had Redfern ringing.
บอล คุกคิกไปมากลางสนามครับ เคลียร์ไม่พ้นแม็กลิสเตอร์ แทงให้โซบอสไลซัดด้วยขวาโอ้โห
Yeah, I just make great use of his upright. Something really special to keep that in.
ผู้ยิงสวยจริงๆครับโซบอสไล นี่ครับจังหวะสไลด์พลาดแล้วเจอช่องนี้ครับตะบันด้วยขวาครับบอลพุ่งอย่างแรงเลยครับ สามศูนย์ครับลิเวอร์พูลนำห่างเจ้าบ้านครับ
Three without reply. This is becoming a stroll. Hoists it forward.
ฟันไดออกขวามาเทนอเล็กซานเดอร์โน
Gomez.
โกเมสเล่นสั้นๆมาเดียโก้โจต้า
Uh, ball needed to be better there.
แล้วสุดท้าย เสียบอล
It's a wasted chance.
เอเมสัน วนขึ้นกันมาคิวแมน
Kilman.
คิวแมน จะยก ไปข้างหน้าแล้วผู้ตัดสิน
We hit half-time.
เป่าหมดเวลาการ
As easy as one, two, three.
แข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Really has been that straightforward.
เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับ
Through the match, but very little to suggest
ขึ้นนำไปก่อนสามประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม
will change.
ด้วยครับ
Peter, do I really need to say anything, or can I
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Btik มาโดยตลอดนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกช่องของเราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับโดยสมัครสมาชิกวันนี้จะได้รับสติกเกอร์รายเชียร์บอลสุด exclusive มากกว่า สามสิบสอง รูปแบบจากทางช่องของเราและที่สำคัญการสมัครสมาชิกยังเป็นการสนับสนุนช่องให้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์
The second half gets underway.
ลูกเริ่มเล่นครึ่งหลังครับจะเป็นทางด้าน ทีมเยือนครับลิเวอร์พูลชุดสี เทาจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง เทนโนฝากมาตัวกลาง
Szoboszlai.
สวอตราย
Forward it goes.
ยกลอยๆมาข้างหน้าครับโมซาร่า
Yeah, it looks like a, a change of approach, and it may just freshen things up.
เราเล่น ไม่ถึงซูเชกตัดได้ บอลย้อนขึ้นมาครับโตริโบ ซูเชก ให้มาจอร์ดโบเวน แทงมาแอนโตนิโอแอนโตนิโอจะแหวกแล้วแทงช่องนี้มาสวยครับลูคัสปาเกต้าแล้วซัดตรงนี้ <laughs> อลิสันเบเกอร์ผู้ยังไม่ยอม
Clearance
เสียลูกนี้เหมือนกันเลยครับ
necessary.
ยังเป็นบอลบุกของเวสต์แฮมต่อครับโบเวน จอร์ดโบ เวน ยกไปข้างหน้าเวอร์จิลฟานไดตัด
And it's played forward.
ได้
West Ham making a fresh attempt to release someone in behind from back to front,
แอนดู รูสันให้มารุยดิอาร์ต
and this is something different.
ย้อนขึ้นมาแอนดูรูสัน แอนดูรูสัน
McAllister.
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่แม็กริสเตอร์ครับ แล้ว โตดิโบจ่ายหักข้อมาตรงนี้ซูเชก
Soucek. Wan-Bissaka.
วนคืนกลับมาครับวันวิซากา
Wan-Bissaka goes looking.
หยอดมาจังหวะนี้แอนดูเร สันตัดได้แล้วยังได้อยู่ครับเวอร์จิลฟันได
Robertson gets it back.
แรงกาเฟนแบก
Mohamed Salah is being picked on here.
ออกขวามาเ ทนอเล็กซานเดอร์โน
Yeah, and getting on the score sheet has clearly made him a marked man now.
กาเฟนแบกวนคืนกลับมาครับเล่นกับด้านโจโกเมส
Gomez.
หยอดมาจังหวะนี้ยังมงเคลียร์ได้ คาร์ลอสให้มาทางด้านซูเชก
Soucek.
วนคืนกลับมาครับวันบิซากา
Wan-Bissaka drives it forward.
จารอดโบ เวน
West Ham can't make any sort of inroad despite all this possession.
วน คืนกันมา ยังได้อยู่ครับโบเวน
Soucek.
มันอยู่ที่ซูเชกครับเล่นกับทางด้านจารอดโบเวนแล้วยกมาตรงนี้แอนโตนิโอยังเคลียร์ได้
Plays it forward.
ลูคัสปาเกต้า
Soucek. Lucas Paqueta.
โอ้โหแล้วครึ่งหลังมาแก้เกมมาดีครับทางด้านเวสต์ แฮมขึงเกมบุกใส่ลิเวอร์พูลได้เลยครับ
Message is clear. No short pass.
แต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับลิเวอร์พูลจะ สวนกลับบ้างครับกาเฟนแบก ไม่เล่งครับวนคืนกลับมาโกเมส วนแล้วให้แม็กลิสเตอร์
McAllister. Forward it goes.
ลองยกมาข้างหน้าจังหวะนี้ยังเคลียร์ได้เอเมอร์สัน เชื่อมกับทางด้าน วันบิซาก้า
Wan-Bissaka tries to get it forward quickly.
โอ้โหแล้วลูกกลางอากาศวันนี้เวอร์จิลฟันไดเก็บได้หมดเลยครับ จารอดโบเวนดึงดึงแล้วแม็กลิสเตอร์ไล่ประกบอยู่ครับฝากมาตรงกลางโซเชก
Soucek.
ปาเกต้าเล่นกับทางด้านคาร์ลอสโล โซเลอร์ครับ แทงมาตรงนี้แล้วสุดท้ายโดนจับล้ำหน้าครับโอ้โหจังหวะนี้
We have got changes here from both sides, in fact.
แล้ว แดนนี่อิงครับได้โอกาสลงมาเจอกับทีมเก่าครับถอดอันโตนิโอออกนะครับ ริซอนให้มาเทนอริกซเนอร์โน
Gravenberch
ไลอันกันฟินแบกเชื่อมกับทางด้านดาวินนูเยส
hoists it forward.
แล้วโมซาร่าแทงมาดาวินมีโอกาสได้จบตรงนี้โอ้โหเป็น super save แล้วสุดท้ายบอลไปโดนดุยดีอาร์ตออกครับ
Four.
ยัง ได้เป็นบอลตั้งแต่จากปาก
Uh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks harder thing to do.
ประตูครับนี่ครับจังหวะ ให้มาดาวินครับเล่นชิงแล้วโมซาร่าแทงมาซัดด้วยขวาครับบอลเกือบเสียบแล้วครับแต่ว่าไม่ผ่านคนนี้ครับผู้รักษาประตูครับฟาเบสกี้ครับ
West Ham making another change here.
บอลหวดขึ้นหน้ามา เบอร์จิลฟานไดยังตัดได้ โจโกเมสออกขวามาเทนอริกเซเนอร์โน เทน บนให้แมกริสเตอร์
McAllister.
ย้อนคืนกันมาครับโกเมส
Gomez. Nunez gets into a dangerous position.
แต่สุดท้ายก็บอลลึกไปถึงแนวรับเลยครับ เอเวอร์สัน วนมาคิวแมน
Carlos Soler.
บอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับคิวแมน
And go again.
ฟาเบียสกี้หยอดไปข้างหน้าจาร์ดโบเว่นมงชงมา <laughs> แล้ว ยังได้อยู่ครับทางด้านดีอาร์ตดีอาร์ตจะพลิกไม่ผ่านวาบิส
Saka
กา
got it back.
โบเว่น วนคืนกลับมา
That's one way of trying to make things happen.
คิวแมน
There's a few who could follow that example.
ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผม
Loses his balance and loses the ball.
การ แข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันใน วัน จันทร์ที่สามสิบธันวาคม
And it's played forward.
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีครับตามเวลาประเทศไทย
McAllister.
หรือที่ง่ายก็จะเป็นคืนวันอาทิตย์นั่นเองครับ
Szoboszlai. Gravenberch.
แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับ
To get it forward quickly.
กลับมาชมกันต่อในเกมครับ ฟาบิสกี้ซาดมาข้างหน้าลูคัสปาเกด้าเก็บไม่ได้แล้วจะเป็นบอลสวนคืนของลิเวอร์พูลครับแม็กลิสเตอร์ให้มาดีอาร์ตเล่นชิงมาดาวินพลิกพลิกแล้วซัดตรงนี้โอ้โห
Out of harm's way. Surely a shot.
สี่ประตูต่อศูนย์ครับทำประตูจนได้ครับทางด้านดาวินนูนเยสครับ
Surely now they are well and truly out of sight. The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
โอ้ บอลครับจากไม่มีอะไรครับนี่ครับตัดบอลได้ครับแม็กลิสเตอร์ให้มาทางด้านดีอาร์ตเล่นชิงมาดาวินพลิกพลิกแล้วหาเหลี่ยมยิงปั่นตรงนี้เข้าไปเลยครับ ลูกนี้ยิงคมจริงครับทางด้านดาวินนุนเยครับบอลจากทางด้านหลุยดีอาร์ตครับถวายพานให้แล้วดาวินแตะพลิกหนีตัวประกบก่อนที่จะซัดด้วยขวาบอลโค้งเสียบเสาแรกเข้าไปเลย
Liverpool have turned to their bench and we're going to have a substitution.
สี่ประตูต่อ ศูนย์ ครับลิเวอร์พูล นำ ห่าง
I just think that's really good management, introducing one of his younger players when the pressure's totally off, just allowing him some valuable easing on-field experience time.
ปาเกต้า วนขึ้นกันมา ตัวบีโอครับหยอดมาข้างหน้าแดนนี่อิงพักแล้วโดนจับล้ำหน้าครับโอ้โหน่าเสียดายครับโอกาสทอง
Liverpool have their opponents
กักโป ย้อนขึ้นกันมาโซวาราย <laughs> แล้วยังได้อยู่ครับโกดี้กักโปกักโปซัดเองบอลมันชันแลบเลยครับก็เลยเข้ามือฟาเบสกี้ได้ง่าย เหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับดูว่าเวสต์แฮมจะตีไข่แตกได้ไหมครับ โซเชก
Soucek goes looking.
หยอดมาข้างหน้า โกเมสยังเคลียร์ได้ คนนี้ผู้เล่นแนวรับลิเวอร์พูลเล่นดีมากครับเก็บตก
Robertson.
ผู้เล่นเกมลุกของเวสต์แฮมได้อยู่หมัดเลยครับ
McAllister. Robertson.
แอนดรูว์ โรสัน
Finds himself eased off the ball.
แล้ว สุดท้ายโซเชกตัดได้
Wan-Bissaka. Wan-Bissaka plays it forward quickly.
โกเมส ไหลออกซ้ายมา
Added on will be
โรจิฟันได
two minutes.
ให้มาแอนดรูว์ โรสัน เลเวอร์สัน แล้วแหวกแล้วฝากมาตรงนี้ครับกักโปโมซาร่าโอ้โหแล้วแต่งเข้าซ้ายแล้วจังหวะนี้สุดท้ายบอลเบาเกินไป แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับ
Artists painted their pretty pictures.
บุกมาถล่มเอาชนะเวสต์แฮม ยูไนเต็ดไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์
Seen it is. Your reflections then, Jim.
ถ้าเพื่อนๆ ชื่นชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
แล้วพบกันใหม่โอกาส หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไป ก่อน สวัสดีครับ
My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.